ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้าๆน้องๆทุกคนนะผม ก็ไม่ได้ลงคลิปไปสองวันนะครับ ก็ พี่คนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม วันนี้ก็หลากหลายเกจิมาแบ่งปันนะผมพี่คนไหนสนใจก็ เข้ามาชมก็แอดไลน์มาสอบถามได้ครับผม เข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม โอเคครับผมมาเริ่มที่เหรียญแรกเลยนะผม นี่ครับ เป็นหลวงปู่หมุนนะครับนี่ครับวัดปัญจานนะครับต่อโคด ครับสังกตินี่ครับ พร้อมเลี่ยมนะครับผม หลังก็เป็นยันนะครับถุงเงินถุงทองถุงเงินนะครับ วัดบ้านจานนะครับ โบนบ้านจาน อำเภอ กันทนารมจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม พี่คนไหนสนใจสายใครแค่ไลน์มาสอบถามได้นะผม นี่ครับ องค์นี้ก็เอาที่สามร้อยหกสิบบาทพร้อมส่งนะผม พี่คนไหนสนใจสายใครแค่ไลน์มาสอบถามได้นะครับผม โอเคครับผม ต่อไปก็เป็น นี่ครับ เต่าจิ๋วนะครับเนื้อฝาบาทสวยๆนะครับหลวงปู่แพ้วปวโรนะครับผม นี่ครับ หลังก็เป็นยันอย่างเงี้ยนะครับ น่าจะออกปีห้าศูนย์นะครับนี่ครับเต่าจิ๋วนะครับ องค์เล็กนะครับต่อโค้ดข้างๆนะครับ พี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะครับ องค์นี้ก็เอาที่สามร้อยบาทพร้อมส่งนะครับผม พี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะครับผม โอเคครับผม ต่อไปก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับนี่ครับ ปู่แพ้วปาวโลเหมือนกันครับเต่าจิ๋วเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ไม่ตัดปีกนะผม สวยๆเหมือนกันครับทองแดงครับ ผิวไฟนะครับ พี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม ตรงนี้ก็ที่สามร้อยบาทเหมือนกันครับพร้อมส่งนะครับ เหมือนกันนะผมพี่คนไหนสนใจ สายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม นี้ไม่ตัดปีกนะครับ โอเคครับผม สามร้อยบาทพร้อมส่งนะผม โอเคครับ ต่อไปก็เป็นนี่ครับ พระผงหลวงพ่อปนพ่อเปิ่นนะครับมงคลว่านร้อยแปดนะครับวัดบางพระนครปฐมนะครับผม พร้อมกล่องเดิมๆนะครับ พระผงว่านร้อยแปดนะครับ นั่งเสือนะครับ หลังก็เป็นยันอย่างเงี้ยนะครับ วัดบางพระนะครับ นครปฐม พี่คนไหนสนใจสายใครก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับผม เป็นผงว่านร้อยแปดนะครับหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับ กล่องเดิมๆจากวัดนะครับ พี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะครับ องค์นี้ก็ที่ สองร้อยหกสิบบาทพร้อมส่งนะครับ พี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะครับผม สองร้อยหกสิบบาทพร้อมส่งครับโอเคครับผม นี่ครับต่อไปก็เป็น สายขุนแผนนะครับ รุ่นพิเศษนะครับ วัดหนองไร่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับนี่ก็สายหลวงปู่ทิมนะครับ พระอาจารย์สมคิดนะครับดังนะครับผม เข้าไปอ่านประวัติดูได้นะครับขุนแผนพระอาจารย์สมคิดนะครับ พี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะครับผม ตรงนี้ก็ที่สามร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ พี่คนไหนสนใจก็ไลน์มาสอบถามได้นะครับ สายสายหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับ น่าจะได้มวลสารมานะผม พี่คนไหนสนใจก็ไลน์มาสอบถามได้นะครับสายใครเข้าไปอ่านประวัติดูได้นะครับผม นี่ครับ รุ่นพิเศษนะครับ สามร้อยบาทพร้อมส่งนะครับโอเคครับผม ต่อไปก็เป็นนี่ครับถุงเดิมๆนะครับผม ขุนแผนวัดไร่วาลีนะครับผม รุ่นนี้ก็แจกในงาน อะไรเนี่ยครับผมจำไม่ได้แล้วครับเข้าไปอ่านประวัติดูได้นะครับ อาจารย์ชินพรสร้างนะครับรุ่นนี้ครับ หน้าสายลูกศิษย์ลูกหาเล่นก็เช่าหาก็ราคา ก็ร้อยปลายๆนะครับผมนี่ครับ หลวงพ่อทิมนะครับวัดไร่วาลีนะครับ นี่เป็นคุณแผนขี่ม้าสีหมอกนะครับ นี่ครับ พี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้ครับ ตรงนี้เอาที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ นี่ครับได้ผงเก่าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับรุ่นนี้ครับ อาจารย์ชินพรสร้างนะครับ พี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะครับผม ครับ แผนขี่ม้าสีหมอกนะครับวัดไร่วาลีนะครับ พี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะครับผม ห้าร้อยบาทพร้อมส่งครับ พี่คนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผม เข้ามาดูคลิปย้อนหลังก็ แคปรูปมาสอบถามได้ครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ